วันนี้ทางโรบินสันเองก็มีจัดกิจกรรมนะคะสำหรับคุณน้องๆหนูๆก็ขอเรียนเชิญนะคะคุณน้องๆหนูๆนะคะที่ อยู่บริเวณบ่อวินนะคะหรือ แถวแถวระยองนะคะแล้วก็เขตใกล้เคียงนะคะเรามีกิจกรรมที่โรบินสันสาขาบ่อวินตั้งแต่เริ่มรายการตั้งแต่วันที่สิบนะคะจนถึงวันที่ยี่สิบนะคะเดือนนี้นะคะก็ เรามีไดโนเสาร์จำนวนมากที่จะมา พบกับคุณน้องๆหนูๆนะคะแล้วก็กิจกรรมออของโรบินสันนะคะถ้าในช่วงนี้นะคะซื้อสินค้าสามร้อยบาทในศูนย์นะคะก็จะได้รับบัตรเข้าชมไดโนเสาร์ฟรีนะคะหนึ่งใบนะคะแล้วก็ทางโรบินสันเองก็มีความยินดีนะคะที่ ทางคุณปักนะคะที่พาไดโนเสาร์มาในวันนี้นะคะแล้วก็จะมี ให้สำหรับน้องๆนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนได้เข้าชมฟรีนะคะในตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะก็เดี๋ยวช่วงเวลานะคะก็ทางทางเราจะแจ้งกับทางโรงเรียนนะคะก็ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะคะก็จะมีจดหมายเชิญกับให้กับทางโรงเรียนนะคะเพื่อให้เด็กๆได้มีการมาชมนะคะ ชีวิตของไดโนเสาร์นะคะก็เดี๋ยวทางคุณปักเองนะคะอุ้มไดโนเสาร์ตัวน้อยมานะคะจะมาบอกว่าไดโนเสาร์จะมาที่นี่กี่ตัวแล้วก็มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะรับรองอยากให้คุณน้องหนูๆมานะคะสนุกแน่นอนค่ะ
ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวงานกันนะครับเราเป็นครั้งแรกของบ่อวินที่สถานีไดโนเสาร์มาที่นี่นะครับ ก็มาพบกับไดโนเสาร์กว่า สามสิบ ตัวได้ครับที่นี่ โรบินสันบ่อวินครับ
Marketing โรบินสันบ่อวินนะคะ วันนี้นะคะ โรบินสันบ่อวินนะคะนำไดโนเสาร์นะคะ Dinosaur Station นะคะมาที่นี่นะคะ แล้วก็อยากเชิญชวนนะคะ คุณน้องๆหนูๆนะคะ ก็มาเที่ยวงานกันนะคะสำหรับพิเศษเลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษเด็กนะคะอายุต่ำกว่านะคะเก้าสิบเซนติเมตรเข้าฟรีเลยแล้วก็สำหรับโรงเรียนนะคะชุมชนนะคะต่างๆนะคะตามโรงเรียนนะคะเราให้เข้าชมฟรีก็ติดต่อมาทางโรบินสันบ่อวินได้นะคะเป็นหมู่คณะนะคะก็คือวันจันทร์นะคะถึงวันศุกร์นะคะรอบบ่ายโมงนะคะถึงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะแล้วก็ผู้พิการนะคะแสดงบัตรหน้างานเข้าชมฟรีเลยค่ะนะคะก็เชิญชวนกันนะคะมาสัมผัสนะคะไดโนเสาร์เสมือนจริงนะคะเรามีไดโนเสาร์ทั้งหมดสามสิบชีวิตเลยทีเดียวนะคะก็คือมาสัมผัสมีการเดินทูบนะคะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะแล้วก็มีไดโนเสาร์ baby ด้วยสำหรับที่จะอุ้มแล้วก็ถ่ายรูปค่ะนะคะเชิญชวนกันมาเลยค่ะสิบถึงยี่สิบนะคะกันยานี้ค่ะ น้องน้องๆนะคะขอฝากนิดนึงน้องๆที่นะคะความสูงต่ำกว่าเก้าสิบเซนติเมตรเข้าฟรีค่ะ นะคะและสำหรับนะคะโรงเรียนนะคะโรงเรียน
โอ้
สนุกครับ